ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีทำโยเกิร์ตทำง่ายๆได้ที่บ้าน รสชาติอร่อยๆไม่แพ้ที่เราซื้อมาทานเลยค่ะทำออกมาก็จะจับตัวแบบนี้เหมือนโยเกิร์ตที่นำออกมาจากโรงงานเลยค่ะ ส่วนผสมก็หาง่ายวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด ค่ะถ้าหากท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับยายแต้วครัวคำโตโตค่ะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ นมสด 2 ขวด วันนี้ก็จะใช้เป็นของเมจิกหรือว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ 1 ขวดก็ขนาด 850 ml หรือจะใช้เป็นนมสดขนาด 1,000 ml 2 ขวดก็ได้ค่ะ โยเกิร์ตบังกาเรีย 2 กล่อง หรือจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 2 กล่องเช่นกันค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าหากเราเลือกโยเกิร์ตแบบเนื้อแน่นทำออกมาโยเกิร์ตของเราก็จะเนื้อแน่น หรือถ้าหากเราเลือกโยเกิร์ตที่มีเนื้อนิ่มแล้วก็ค่อนข้างเหลวทำออกมาก็จะค่อนข้างเหลวตามไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีนมข้นหวาน 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าหากท่านไหนไม่ต้องการน้ำตาลขั้นตอนนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วเทนมทั้ง2ขวดลงไปในหม้อ แล้วนำหม้อนมขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆ แล้วคนไปเรื่อยๆประมาณ 3-4 นาทีหรือว่าเริ่มอุ่นก็เติมนมข้นหวานลงไป แล้วคนให้นมข้นหวานละลาย ถ้าหากท่านไหนไม่ใส่นมข้นหวานขั้นตอนนี้ก็ข้ามไปนะคะ จากนั้นก็คนให้นมข้นหวานละลาย ค่ะละลายดีแล้วก็จะมาเทสดูอุณหภูมิกันค่ะ ตักนมที่อยู่ในหม้อมาหยดใส่หลังมือ พอเริ่มอุ่นก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ หรือวิธีเทสอีกวิธีหนึ่งก็นำนิ้วเราลงไปจุ่มแล้วนับ 1-10 ถ้าหากเราทนไหวก็เป็นอันใช้ได้ จากนั้นก็ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยค่ะ หรือถ้าหากท่านไหนมีเครื่องวัดอุณหภูมิก็ให้ได้ประมาณ 40 องศาเซลเซียสนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเติมโยเกิร์ต โยเกิร์ตเป็นก้อนก็ตีให้แตกตัวนิดนึงนะคะ เทลงไปในหม้อทั้ง2กล่องแล้วคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน โยเกิร์ตที่อยู่ในกล่องก็ตักออกให้หมดเลยนะคะ เพราะทุกๆหยดก็คือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็จะตักใส่กระปุกหรือภาชนะต่างๆที่เราเตรียมไว้ ถ้าเลือกได้ก็ให้ใส่1กระปุกสำหรับการทาน1ครั้งจะได้ไม่เป็นของเหลือนะคะ ถ้ามีฟองก็ตักออกด้วยนะคะ เนื้อโยเกิร์ตจะได้เนียนๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำฝาที่ปิดสนิทมาปิดไว้จะพักไว้ในอุณหภูมิห้องขั้นต่ำ8ชั่วโมง โยเกิร์ตราคาแพงกว่านมเราทำออกมาได้หลายถ้วยมากๆเลยนะคะ ทำทานเองนี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็พักโยเกิร์ตมาได้1คืนหรือประมาณ12ชั่วโมง มาดูเนื้อข้างในกันค่ะ สัมผัสแรกที่ยกขึ้นมาก็มีความยืดหยุ่นเด้งดึงดีมากๆเลยนะคะ สำหรับเนื้อของโยเกิร์ตก็จับตัวกันดีมากๆเลยค่ะ และรสชาติก็อร่อยได้รสชาติของโยเกิร์ตแท้ๆ ไม่รู้สึกว่ามีส่วนผสมของนมข้นหวานหรือน้ำตาลเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายก็อยากให้ทุกๆท่านลองไปทำทานกันดูนะคะ ประหยัดเงินได้มากทีเดียวค่ะ ค่ะสูตรขนมและอาหารอร่อยๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ